โอเคฮะ สวัสดีฮะทุกคน กลับมากับ LINE Rangers แล้วครับผม collabo มาแล้วนะฮะ ก็หน้าเกมก็เปลี่ยนไปขนาดนี้ไม่รู้เลยเรื่องอะไร เรื่องรอบนี้นะฮะ เป็นเอ่อดิจิมอนแอดเวนเจอร์นะฮะ ถ้าถามว่ารู้จักไหมรู้จักฮะ เคยดูไหม รู้แค่ไอตัวเอกมันมีคู่หูเป็นก้องเนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชากันนะฮะ คลิปนี้ก็ผมยังไม่รู้นะเปิดเท่าไหร่แต่ก็ ไอดีหลักนะฮะทุกคนนะฮะไม่ได้เห็นผมเปิดแน่นอนเพราะว่าดูเพชรผมสิฮะมันมันหมดมันไม่เหลืออยู่แล้วนะเพชรผม และผมไม่ได้เปิดไปน้อยๆด้วยนะ ดูดิสามครั้งอ่ะเก้าร้อยบี้อ่ะมันไม่ออกเลยอ่ะมันเกินไปเปล่านี่คือทั้งหมดที่ผมสุ่มไปเนาะขยะล้วนเลยยี่สิบสองตัวที่ได้มา มาที่ ไอ ดี แรกที่จะเปิดกันเลยนะฮะก็ ไอ ดี Apple ไอ ดี ของผมเรามีอยู่สามร้อย ruby นะฮะอ่ะกดตกลงไปเลยก็ skill ตัวละครนะฮะผมไม่ได้อ่านให้ฟังหรืออะไรหรอกนะฮะทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะสำหรับผมมันก็เป็นตัวที่ใช้ได้นะฮะถ้าจะโหดก็ต้องทำเก้าดาว เพราะว่ามันมีหยุดห้าวินะฮะในร่างเก้าดาวตัวใหม่ที่เป็นคู่เทพอะนะมาใน ไอ ดี นี้หน่อยก็ได้นะ เวอร์ว่ะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออแล้วทำไม ไอ ดี หลักไม่มาอย่างนี้อ่ะเศร้าเลย ถือว่า ไอ ดี นี้ได้ก้องมาอยู่ในทีมแล้วนะเดี๋ยวไป ไอ ดี ต่อไป มา skip ไปอยู่ที่ ไอ ดี สองของผมเนาะก็หกสิบหกตัวนะฮะ ไอ ดี นี้กับเก้าร้อยบี้ก็ถ้าหกสิบหกตัวไม่ออกก็อาจจะต่อเลยสักหกร้อยบี้อะไรประมาณนั้นนะฮะไปหกสิบหกตัวอย่างรวดเร็วกันก่อนเลยนะฮะครั้งแรก เอ้ยค้างโอ้โหนึกว่ามันจะมานึกว่าจะมาแหมแหมทำเป็นคงทำเป็นค้างไปได้ครั้งที่สองครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ มันไม่ได้ตัวโหดขนาดนั้นนะแต่ทำไมมันออกยากยาก โอ้โห เร็วๆเราเปิดแบบเร็วๆโอ้โห โอ้โหอ่ะห้าตัวสุดท้ายเออ โอเคมาเรารีเกมมานะฮะก็ออกเถอะนะขอร้องละไปสามร้อยบี้แรกเลยนะฮะ ไอ ดี สองที่จริงอะผมอยากเอาพวกเพชรอะไรเนี่ยไปเปิดกงเปิดเกียร์ให้พวก ไอ ดี สองมากกว่านะ โอ้โหตัวบินนี่หรอ โอ้ยเฮ้ยตัวบินเยอะไปแล้วนะเฮ้ย เฮ้ย โอ้หนัก โอ้หนักเอาการโอ้หนักสุดยอดเลย ทำไมมันเจ๊งอย่างเงี้ยมาผมลองคิดดูสักพักแล้วนะฮะผมกะว่าอ่ะสามร้อยบี้อีกครั้งนะเผื่อกลางๆเดือนผมมาเปิดเกียร์ดีกว่านะฮะประมาณนั้นดีกว่าเนาะตัวละครมันก็น่าสนใจแหละแต่แบบถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ขาล็อก ลูกเก่งทาเส เดือดร้อน นักข่าวมีตัวตัวเก่าเก่าโอ้โห ใบเหลืองใบเหลืองตัวต่อไปต้องมาปะ เกินเกินเกินไปก็ผลประกอบการก็ไม่ไหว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  skip ไปที่ต่อไปเลย ไอ ดี สามก็ ไอ ดี นี้ขอให้ออกเถอะมันมันหนักมากเลยนะตัวก็ไม่ได้เจ๋งแจ๋วอะไรขนาดนั้นแต่ทำไมมันออกยากยากถ้าตัวมันเจ๋งแจ๋วมันจะไม่ว่าอะไรเลยอะแต่ตัวมันก็ไม่ได้เจ๋งแจ๋วขนาดนั้นนะสำหรับผมอะก็มาหกสิบตัวก่อนเลยไปครั้งแรก ช่างทำหมวกครั้งที่สอง ฮีโร่ชาวครั้งที่สามครับ แชมเปญครั้งที่สี่ข้าม นาวิกโยธินครั้งที่ห้าฮะ เชียกิมโนครั้งที่หก หัวขโมยโอ้อ่ะอีกสามสิบตัวเร็วๆไปเลยอ่ะรีบเปิดตัวให้หมดหมดไปเออถ้ามันจะเจ๊งก็เจ๊งเออเออเอาไป ดีใจดีไหมเนี่ย เออ เราได้ตัวหลักมาแล้วนะตัวนี้ถือว่าดีสุดแล้วอ่ะถ้างั้นผมไม่เปิดต่อแล้วกันเนาะ โอ้ยกบไม่มีเลยจ้าปั้นไม่ได้ด้วยอ่ะแถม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 สุ่มเกียร์ให้ดูหน่อยตอนแรกว่าจะไม่สุ่มเกียร์ในในคลิปนี้นะฮะอ่ะแถมแถมครั้งหนึ่ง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 อ่ะอ่ะอ่ะ อ่า อ่า แล้วจะแถมให้ตัวเองเจ็บตัวเล่นทำไมวะเนี่ย ที่ที่สุดท้ายของผมกันนะ ไอ ดี สี่ ไอ ดี เนี้ยต้องการตัวอยู่ ต้องการดีไหมวะทำไมธาตุไฟไอดีนี้มันเยอะจังเลยอะเรื่องใส่ทีมไว้ทีหลังนะฮะแต่เรื่องสุ่มต้องมาก่อนสามสิบตัวนะฮะก็ไปสามสิบตัวแบบเร็วๆนะฮะ ครั้งแรกเออเด็กประถม เราสุ่มแบบเร็วๆนะเราสุ่มแบบเร็วๆ ถ้ามันจะมาเดี๋ยวมันก็มาเองนะเราไม่ต้องคิดมาก เร็วเร็วจัดตั้งหลักไม่ทันเลย มาอีกสามร้อยบี้ไปเลยแล้วกันเนาะก็สุ่มๆไปเถอะครับไปผมบอกเลยนะว่าตัวละครรอบเนี้ยผมจะไม่สุ่มด้วยเพชรแล้วนะฮะก็ทุกไอดีเลยพอแล้วมันมันไม่ได้เจ๋งแจ๋วขนาดนั้นสำหรับผมเนาะแต่อย่างที่ผมบอกไป ออต้าแมชชีนอ่ะตัวต่อไป บูนักข่าว แดเนียล โคนี่ว่ายน้ำอ่ะ มาเป็นโลก เออดูทรงจะเกลือว่ะทุกคนเออ มาโอเคมา skip ไปที่จากสรุปคลิปนี้กันนะครับทุกคนมาก็รวมๆคลิปนี้เปิดไปหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าตัวเนาะพันกว่า ruby เนาะแต่ผลประกอบการที่ได้มาผมว่ามันก็ โอเคแหละมั้งมันมีตัวดีแค่ตัวเดียวสำหรับผมนะคือตัวเนี้ยแล้วคือถ้าจะให้มันโหดนะฮะคือสำหรับผมคือมันต้องทำเก้าดาวแล้วก็เอาความสามารถไอ้นี่มาให้ได้นะหยุดห้าวิมันถึงจะแบบตึงนะฮะตัวเนี้ยคือสำหรับผมมันไม่ได้เจ๋งแจ๋วขนาดนั้นอย่างที่บอกไปแล้วก็ไอดีหลักก็คงจะเก็บเพชรยาวๆนะฮะก็กลางๆเดือนเดี๋ยวมาเจอกันนะฮะเดี๋ยวไอดีอื่นๆอาจจะเปิดเกียร์นะกลางๆเดือนก็อย่างที่บอกไปไอดีหลักก็อาจจะมาเปิดกบนะฮะต่อไปผมจะอัดแล้วจะไม่นอกรอบแล้ว <laughs> ครับยังไงขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบาย